สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่พระเครื่องบ้านหลักสิบนะครับวันนี้มาดึกนะครับพี่ติดธุระนะครับพี่ๆครับนะครับพระเครื่องหลักสิบครับองค์ละ83องค์200 บาทนะครับพี่ๆเดี๋ยวบอยแถมให้1องค์นะครับผมนะครับก็เดี๋ยวลองดูว่าเราจะแถมองค์ไหนได้บ้างนะครับเพราะว่าบางองค์ก็ได้มาต้นทุนที่ค่อนข้างสูงนะครับผมหรือถ้าไม่แถมก็อาจจะบวกอีก20-30อะไรเงี้ยครับพี่ๆนะนะครับลองดูอีกทีนึงนะครับช่องทางติดต่อหาบอยตามนี้นะครับผมก็นะครับแคปภาพที่ต้องการนะครับผมส่งมาส่งไลน์ส่งอะไรมาหาบอยก็ได้ นะครับผม วันนี้มาดึกครับผม สามารถประกันตัวเองได้เลยครับช่องทางของบอยโอนเงินก่อนนะครับไม่ได้มีปลายทาง นะครับลองดูได้นะครับแคปภาพที่ต้องการเนาะส่งไลน์มาหาบอยได้นะครับทัก Facebook ก็ได้นะครับ อ๋อเดี๋ยวต่อไปนี้บอยจะทำเป็นกล่องใหญ่แล้วนะครับถ้าใคร สั่งลูกค้าท่านใดสั่ง10เหรียญขึ้นไปเนาะนะครับ บอยจะทำเป็นกล่องใหญ่กล่องเดียวนะครับจะได้ง่ายต่อการรับด้วยนะครับผมไม่ทำเป็นกล่องเล็กหลายๆกล่องแล้วนะครับบางทีมันนะครับอาจจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ นะครับหรืออัดเป็นกล่องเดียวมันก็ไม่สวยนะครับมันกล่องมันจะฉีกแต่บอยทำเป็นกล่องใหญ่เลยนะครับวันนี้มาดึกนิดนึงนะครับใครๆก็พี่ๆท่านใดที่ดูอยู่ก็นะครับทักทายนะครับ อ๋อพี่ๆที่ถามกล้องมาใช่ไหมครับบอยไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรพี่ คือโปรไฟล์ไม่เห็นหน้านะครับโปรไฟล์ไม่เห็นหน้าแนะนำกล้องหน่อยนะครับก็ อันนี้คือตัวที่บอยใช้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองดู คือใน Lazada มีนะครับตัวนี้น่าจะเกือบ500แหละครับ500กว่านะครับแต่ก็ไม่ได้ต่างกันกับ Nikon กับ Canon นะ อันนี้ตัวที่บอยใช้นะครับผม อ่ะลองเรียนแล้วกัน บอยชอบ body มัน body ใหญ่เฉยๆครับก็ความคมไม่เท่ากันอันนี้คือ body ดำเลยนะ body ดำไม่ได้ใช้ครับบอยซื้อเก็บในซองไว้มีซองให้นะครับมีซองสองอัน ไม่ได้ใช้ครับไม่ได้ใช้เลยซื้อก็ถ้าจะแบ่งไปก็แบ่งได้ครับแบ่งได้แต่บอยแบ่งให้ครับบอยไม่เอาเท่าทุนหรอกนะครับผมก็คือบอยไม่ได้ใช้อ่ะนะครับก็ แบ่งไปพี่ที่หัดส่องมือใหม่แล้วกันนะครับไปลองดูอ่ะอันนี้นิคอนนะ อันนี้นิคอนครับจับโฟกัสไว Lazada ก็น่าจะ3ปลายๆนี่แหละครับ3 4 4 4อะไรเงี้ยครับประมาณนั้นแหละ นะครับอันนี้ เรามาดู Canon อันนี้ Canon นะครับ Canon ไวเหมือนกันนะ เนี่ยไวนะ อันนี้จะเป็น body ขาวอันนี้เป็น Nikon ครับ Nikon 10X 18 mm body ขาว เหมือนไซส์เลย body ขาวนะครับลองดูนะ โอเคนะแบบว่า โอเคนะครับพี่ อันนี้มันจะหลวมๆหน่อย แต่ก็อยู่นะ แต่อันนี้ไม่ได้ใช้เลยคือฝืดเลยอ่ะคือไม่ต้องกลัวมันจะโยกนะครับนี่เห็นไหม นะครับ แล้วพี่จะแบ่งก็ เอาเท่าไหร่ดีอะครับบอยจำไม่ได้ว่าซื้อมาเท่าไหร่เกือบ400แหละ300แล้วกัน ถ้าจะเอาไปใช้นะครับ300ถ้วนครับ300ถ้วนมาส่งให้ พร้อมพระเลยก็ได้ครับถ้าอยากได้เนาะลองดู มาเรามาดูพระเครื่องเราดีกว่าองค์ละ80 บาทวันนี้มาดึกมากนะครับว่าจะไม่ลงคลิปแล้วนะครับผมก็พอดียังไม่นอนนะครับพี่ๆครับก็ ทำธุระอยู่นะครับผมเดี๋ยวจะแพ็คพัสดุให้ลูกค้าด้วยก็มาทำสัก20 กว่านาทีแล้วกันนะครับเพราะว่าเหลือไม่เยอะแล้วนะครับเหลือนิดหน่อยนะครับผม ว่าจะเข้าสนามอีกทีวันอาทิตย์นะครับพี่ๆคือยาวเลย นะครับเดี๋ยวถ้ามีพระหลักร้อยนะมานะครับไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อคงหลวงพ่อแพรหลวงพ่อเปิ่นถ้าได้มานะเราจะเอามาขั้นทำเป็นคลิปขั้นไว้นะครับผมนะครับรอพระบ้านๆเราอีกวันอาทิตย์เลยนะครับ ทำเป็นกล่องใหญ่ครับทำเป็นกล่องใหญ่เลยกล่องเดียวครับง่ายต่อการรับด้วยนะครับอันนี้เป็นพระสังกัจจายนะครับ อันนี้คือตัวที่บอยใช้อยู่ปัจจุบัน พระศรีอริยเมตไตร บอยพยายามจะทำให้ชัดเจนที่สุดครับแล้วก็ดีที่สุดนะครับพี่ๆครับ ผมบกพร่องตรงไหนบอกได้นะครับผมก็ไม่ได้เซียนนะ ผมเป็นมือใหม่นะครับ คือต้องบอกก่อนว่าเมื่อก่อนนะบอยเล่นสายเดียวนะครับพี่นะบอยเล่นหลวงพ่อสุดสายเดียว นะครับพี่ๆที่เช่าหลวงพ่อสุดกับบอยรับประกันให้นะครับมี การันตีนะครับไม่ต้องห่วง 100% นะครับพระแท้ตามแบบแนวสากล นะครับพระบ้านๆผมก็รักนะครับผมอยากศึกษาหน้าพระให้กว้างๆนะครับเราจะได้รู้ นะครับผม องค์ที่2นะครับ เราคุยกันแบบพี่น้องนะครับพี่ๆครับ ไม่ต้องเป็นพ่อค้าลูกค้านะครับไม่เอานะครับคุยกับบอยแบบพี่น้องนะครับ บอกก็จะคุยกับพี่เหมือนพี่ชายพี่สาวนะครับไม่ต้องเชิงพาณิชย์นะครับมันเหมือนเราห่างกันเกินไปนะครับ ให้เหมือนพี่น้องกันนะครับพี่ๆครับ คุยอะไรแบบเปิดใจเลยนะครับผม เปิดใจคุยกันเลยนะครับไม่ต้องเป็นพ่อค้าลูกค้า นะครับเปิดใจเลยนะครับผม บอยเดี๋ยวผู้อีโอนให้พรุ่งนี้นะครับ บอยเก็บองค์นี้ไว้พี่หน่อยนะครับขอแค่พระยังอยู่เถอะผมเก็บไว้ให้แน่นอน นะครับไม่ต้องห่วงครับขอแค่พระยังอยู่นะครับ องค์ที่3นะครับ บอยเก็บองค์นี้ไว้ให้พี่นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จัดการให้อะไรแค่นี้ครับ แบบคือง่ายๆนะครับพอถึงพรุ่งนี้ก็จัดการแค่นั้นเองครับพี่มัน นะครับแต่สมมุติว่าพี่ๆที่จองหลายวัน บอยเกรงว่าอาจจะมีคนที่อยากได้นะครับและพร้อมโอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมไม่ใช่ว่า โอเคเงินทุกคนอยากได้ แต่นะครับผมก็อยากจะให้แบบ จบๆไปทีละชุดละชุดแบบโอนอะไรเงี้ยครับไม่อยากจะค้างบางทีผมก็งงลืมนะแบบใครจองไว้มั่งบางทีผมทำคนเดียวเนาะ นะครับไหนจะแพ็คไหนจะทำคลิปไหนจะไลฟ์ไหนจะทุกอย่างนะผมทำคนเดียวบางทีผมลืมนะครับผมนะครับ เป็นพี่น้องกัน นะครับอันนี้เป็นเหรียญร.5นะครับ เหลือไม่เยอะแล้วครับ เหลือไม่เยอะแล้วนะครับผม โหเมื่อก่อนผมอยากได้เหรียญสักเหรียญหนึ่งอะผมตังค์ไม่พออะผมนัดเขา สิ้นเดือนอะไรเงี้ยอย่างสมมติว่าอีก 3-4 วันยังไม่ได้เลยพี่ ยังไม่ได้เลยนะครับพระแต่ว่าอย่างว่ามันมีราคาแพงอย่างหลายๆพันอะไรเงี้ยไม่ได้นะครับ ไม่ได้เลยนะครับเขาไม่ให้ นะครับถ้าพระบ้านๆอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรบอกหมดนะมีปัญหาอะไรติดขัดอะไร นะครับวันนี้มาดึกนิดนึงนะครับใครเข้ามาดูก็ลองดูครับเผื่อมีที่ชอบ หลงเหลืออยู่นะครับผม บอยทำคนเดียวพี่บอยเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวด้วยไหนบอยจะทำนู่นทำนี่ทำนั่นวิ่งไปวิ่งมาเมื่อกี้ก็ออกไปซื้อกับข้าวเพิ่งกลับมานะครับพี่ดูแลแม่ด้วยนะครับดูแลทุกคนที่บ้านลูกนะครับพี่ๆครับผมดูคนเดียวนะครับ วิ่งหน้าวิ่งหลังอยู่บางทีนะครับดึกก็ต้องมาทำคลิปนะครับให้ดูที่เหลือนะครับง่วงไหมพรุ่งนี้ผมทำงานแต่เช้าครับพี่แต่ก็ด้วยความ เขาเรียกว่า ตรงต่อเวลาเราต้องทำนะพี่ อันนี้เป็นแหวนนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเสือ ฝั่งนี้ก็จะเป็น หนุมานนะครับเป็นแหวนทองเหลือง นะครับก็ได้มาก็ได้มาขายไปได้มาก็รีวิวไปครับใครอยากได้ก็ไปใช้ก็ วัดปางสัก ลองดูนะครับแต่ว่านิ้วประมาณนี้นะครับนี่ ใส่ได้นิ้วนาง เดี๋ยวว่าทำให้กล่องใหญ่เลยครับผม นะครับลูกค้าท่านใดอะไรมีติดขัดก็ขอโทษขออภัยถ้าล่าช้าคือผมไม่สามารถไปส่งคนส่งอื่นได้นะครับเพราะว่าอยู่ไกลพี่ๆไปไม่ไหวนะครับบ่มีเวลาแค่ตอนเที่ยง อันนี้เป็นเหรียญเจ้าสัว บ่มีเวลาแค่ตอนเที่ยงครับคือ บ่มีเวลาไปส่งแค่ประมาณสัก15 นาทีเองครับพี่กินข้าวก็ต้องกินให้รีบๆแล้ววิ่งไปส่งพัสดุให้ลูกค้า สังเกตไหมว่าจะส่งเวลาเดิมเที่ยงกว่าเที่ยงกว่าเห็นไหม ออกวัดตโนดเตี้ยอุทัยธานีจังหวัดอำเภออุทัยจังหวัดอยุธยานะครับปี37นะ สังเกตไหมว่าจะส่งเวลาเดียว เพราะบอกมีเวลาแค่นั้น นะครับมีเวลาแค่นั้นไม่สามารถที่จะไปยืนรอเป็นชั่วโมงได้ เจ้านายไล่ออกแน่ๆครับถ้าเป็นงั้นนะครับ อันนี้ขอบตัดฉีกนะครับปี3กว่าก็ตัดฉีก เมื่อก่อนผมก็จะเล่นหลวงพ่อสุดสายเดียวใช่ครับเพราะว่า เราถนัดนะครับผมแล้วก็ ผ่านมือเราหลายเหรียญแล้วก็มีความรู้นิดหน่อยพอเอาตัวรอดนะครับไม่ถึงกับเก่งหรอก พอวันหนึ่งเรามาทำพระบ้านๆหน้าพระค่อนข้างกว้างลูกค้าถามหลายคนนะแท้ไหมดีไหมใช่ไหม ถ้าองค์ไหนรู้ผมจะบอกนะครับถ้าองค์ไหนไม่รู้ผมก็จะบอกไม่รู้ นะครับ อย่างเหรียญอย่างเงี้ยไม่มีเก๊หรอกนะครับเป็นเหรียญที่สร้างเป็นวาระเหรียญเสด็จพ่อเหรียญอะไรเงี้ยนะครับไม่มีเก๊หรอกนะครับเชื่อผมได้อย่างเงี้ยนะครับไม่มีหรอก สั้นสร้างเป็นวาระสร้างเนื่องในโอกาสนู่นนี่นั่นผูกพัทธสีมาฝังลูกนิมิตนะครับอย่างเงี้ยมีนะครับแต่ถ้าเป็นพระเกจิดังๆนะครับราคาเป็นหมื่นเป็นแสนแล้วมาขายเป็นร้อยนะครับเรียบร้อยครับชัวร์นะครับผมนะครับพระหลักหมื่นหลักแสนหลักพันไม่มีมาขายร้อยนึงนะครับผมเราต้องคิดในจุดนี้เลย นะครับผมจะไม่เอามาเลยถ้ารู้ถ้าหยิบมาถ้าเหรียญบวมถ้าเหรียญไม่บวมนะครับพศ2กว่า3กว่านะครับ อาจจะไม่มีราคาก็ได้นะครับผมยกตัวอย่างหลวงพ่อเดิมนะครับผม ราคาหลักร้อยนะครับ ปี3กว่าราคาหลักร้อยก็มีนะครับเผื่อหลงมาบอไปคัดเจอหลงมาอยู่ในกองพระหลักสิบนะครับผมเขาขายต่อให้ไป40 บาทบอกก็เอานะครับบอกก็มาขาย80ถ้าถามว่าลูกค้าซื้อ40ผมซื้อ40ลูกค้าซื้อ80บอยส่งฟรี พระ40ค่าส่ง30ค่ากล่อง10 บาทจบเลยเสมอตัวแต่บอยก็ยังส่งให้เพราะว่า เรานะครับ จริงใจ นะครับ องค์เดียวเราเคยพูดว่าเราส่งเราก็ต้องส่งนะครับไม่เป็นไรนะครับถัวเฉลี่ยหลายๆท่านอาจจะซื้อเยอะนะครับเราก็ไปถัวเฉลี่ยกันเอานะครับพี่ๆครับแบบนี้ นะครับบอยก็ มีความสุขทุกครั้งที่ทำคลิปนะครับจะบอกตลอดนะครับ อันนี้เป็นเหรียญนะครับรัชกาลที่5นะครับ ดึกแล้วครับบอยก็เดี๋ยวก็จะนอนแล้วครับพี่เพราะว่า นะครับลูกก็รอนะครับ เหนื่อยอยู่นะพี่เราวิ่งคนเดียวบางทีมันยุ่ง บอยยังไม่ได้แพ็คพัสดุให้ลูกค้าเลยนะครับนี่บอยต้องลงไปแพ็คพัสดุต่อ นะครับพี่ๆก็อยากให้พี่ๆเข้าใจนะครับบางทีบอยอาจจะหลงลืมอันนู่นนี่นั่นนะครับก็อยากให้เข้าใจนะครับบอยทำคนเดียวนะครับ ขอให้บุญกุศลนะครับที่พี่ๆช่วยอุดหนุนบอยที่ผ่านๆมานะครับผมขอให้เฮงๆรวยๆทุกท่าน สุขภาพสำคัญที่สุดนะครับสุขภาพสำคัญที่สุดบอยจะ อวยพรทุกท่านเลยที่เข้ามาซื้อนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรง สุขภาพเราแข็งแรงเราก็หาเงินได้ครับ เดี๋ยวนี้ปี2221นะครับ กล้องส่องพระเราไม่ต้องไปซื้อแพงหรอกครับพี่ นะครับ200-300พอครับใช้ได้เหมือนกันครับ แต่ตัวที่บอยใช้นี่500ครับ body ใหญ่พี่ body เขาใหญ่บอยเป็นคนที่ชอบ body ใหญ่ นะครับก็ชัดอยู่นะ ส่วนใหญ่ผมเจอลูกค้าที่ดีครับ เข้าใจง่ายๆ นะครับ 100% นะครับเข้าใจลูกค้าที่แบบ ลูกค้าบางท่านก็เห็นใจเอ้ยอุดหนุนเขาหน่อยอะไรเงี้ยนะครับ เชื่อไหมบางท่าน มาอุดหนุนผมแบบสงสาร นะครับมีผมเคยถามนะครับลูกค้ามาอุดหนุนผมเพราะความสงสาร ผมถามว่า อ้าวแล้วไม่อยากได้พระเหรอครับหรือยังไงแบบ เขาบอกว่าพี่มาให้กำลังใจ พระก็เอานะ พระก็เอานะครับ พี่ชายที่บ้านผมพนมไพรครับก็เป็นคนดีนะครับ ก็ นะครับมาอุดหนุนบอยแรกๆก็ท่านก็สงสารนะครับคนบ้านเดียวกันนะครับคนพนมไพรก็ขอบคุณมากๆนะครับ มาเรามาดูแถวที่2นะครับเหรียญเสด็จพ่อนะครับรัชกาลที่5นะครับเราตกลงกันคุยกันแบบพี่น้องนะพี่เนาะ นะครับไม่ต้องเชิงพาณิชย์นะครับ สอนผมได้นะผมติดขัดอะไรผมทำอะไรแบบ ลงกล้องไม่ชัด นะครับมีวิธีส่องมีวิธีการดูยังไงพี่สอนผมนะครับสอนผมได้นะครับผมไม่ได้เก่งเลยนะครับ ผมมาทำเพราะว่าบางทีผมหนึ่งผมมีความรักในพระเครื่อง นะครับสองผมเอามาต่อยอดนะครับเอาเงินไปเลี้ยงแม่เลี้ยงลูกนะครับเลี้ยงพ่อนะครับผมก็ต้องสู้ครับ บางทีผมไปเอามาพระผมก็ไม่รู้ว่าดีไหม นะครับผมก็ พี่ๆท่านใดนะครับมีความชี้แนะอะไร อันนี้เป็นครุฑหลวงพ่อเสงนะครับปี2522เหลือองค์เดียวครับเหลือสีเขียว หลวงพ่อเสงปี22นี่ครับ มาดึก <laughs> มาดึกเลยว่าก็วิ่งหน้าวิ่งหลังพี่ๆนะครับก็ เสียงก็จะไม่มีแล้วนะครับก็ขอบคุณมากครับที่อยู่ ด้วยกันมาแบบหนาแน่นเหนียวแน่นเลยนะครับ ไม่ทิ้งกันไปไหนครับ พระพุทธคีรี เนี่ยอย่างเงี้ยเหรียญตึงนะครับไม่มีเก๊หรอก นะครับเป็นพระสร้างเป็นวาระนะครับ ปี2525ก็ปีลึกนะครับ พี่ๆจะเอาไปใช้พุทธคุณก็ได้นะครับผม นะครับเหรียญตึงนะครับผมมีกระแสการปั๊ม นะครับเหรียญไม่บวมนะครับ คือเหรียญแท้ยังไง ก็ต้องไม่บวมนะครับถ้าเหรียญถอดอ่ะ ยังไงก็บวม 100% นะครับ 100% ไม่ว่าจะเป็นพระอะไร ถ้ามีการถอดจากบล็อกเดิมอะนะครับยังไงก็บวม อันนี้เป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะครับ เหมือนเหรียญหลวงพ่อสุดนะครับปี17นะครับราคาหลักหมื่น นะครับ ผมเห็นเยอะๆเลยบางทีขาย100อะไรเงี้ยนะครับคือพระหน้าเพี้ยนก็คือจบนะครับเราดูหน้านะครับหน้าเพี้ยนจบ นะครับไม่ต้องดูอะไรคือเขาแกะบล็อกใหม่ นะครับเขาไม่ได้ใช้บล็อกเดิม นะครับถ้าเกิดเขาใช้บล็อกเดิมนะครับในการแกะหน้าตาอาจจะแค่คล้ายนะครับแต่ความคมรายละเอียดต่างๆไม่มี นะครับใบตัดไม่สามารถลอกเลียนแบบได้ นะครับหลวงปู่สุดผมจบที่ใบตัดนะครับ ผมส่องใบตัดคมร้อยวาง ไปไม่ไปต่อนะครับ ใบตัดปี 2520 บวกลบต้องตัดฉีกเท่านั้นนะครับ ไม่เก่งครับบอยก็ไม่เก่งบอกแค่แบบ ก็ศึกษาเหมือนกันครับแต่ก็สามารถไปเดินแล้วเจอก็สามารถซื้อได้อยู่ครับก็สามารถซื้อได้พอมีวิชานิดหน่อยครับไม่ถึงกับเก่ง ก็ยังต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆอยู่นะครับ พระสยามเทวราชนะครับ กล้องบอยแนะนำ ถ้าเป็นความคิดผมนะครับผมไม่อยากให้ลงทุนเยอะนะครับ เพราะว่าความคมความ คมอ่ะ ก็ใช้ได้นะ300กว่าบาท หรือพี่จะลองไปดูใน Lazada ก่อนก็ได้นะครับ ถ้าไม่มีหรือถ้าราคาแพงเกินผมก็นะครับมาเอาตัวนี้ไปก็ได้นะครับ300 บาท ผมจำไม่ได้นะผมซื้อมานานแล้วนะครับ เกิน1 ปีครับ นานแล้ว แต่ไม่ได้ใช้เลยนะครับ องค์ที่2แล้วนี่ ต่อไปหลวงปู่ทวดครับ กระไรเงินนะครับพี่ ลูกสาวก็ง่วงนอนนะครับ เวลาผมแพ็คพัสดุลูกยังไม่นอนนะครับลูกเขาจะนั่งเป็นเพื่อนนะครับ สงสารเหมือนกัน นะครับเขาไม่กล้านอนนะครับเขาจะรอผมทุกครั้ง หลวงพ่อเปิ่น ถ้าเกิดสั่งไม่ถึง10 องค์ใส่กล่องเดียวได้เพราะว่าบะมีแค่กล่องเล็ก นะครับต่อไปนี้บะต้องมีกล่องใหญ่ไว้นะครับ ลืมคิดไปว่าลูกค้าบางท่านนะครับ ปี37นะหลวงพ่อเปิ่น ลูกค้าบางท่านสั่งเยอะทำไมเราไม่ซื้อกล่องใหญ่มา จะได้สะดวกนะต่อการส่งเราด้วย บอยไม่รู้ว่าปลายทางแอปส้มเป็นยังไงนะแต่ว่า ต้นทางเขาดีมากอะนะครับบอยสอบถามหลายๆท่านนะปลายทาง เป็นยังไงมั่งส่วนใหญ่เขาว่าดีนะแล้วก็ถึงเร็ว อะไรเงี้ยครับ กระไรทอง ทำคลิปเสร็จเดี๋ยวไปอันนี้ต่อแล้วครับ ไปแพ็คพัสดุให้ลูกค้า ในพัสดุพุทธาจารย์โต ตอนแรกว่าจะไม่ลงหรอกครับก็ เอาอัปเดตหน่อยแล้วกันนะครับว่าเหลืออะไรบ้าง นะครับลูกค้าบางท่านมาซื้อกับผมสงสารนะครับเยอะเลยครับมาซื้อด้วยความสงสารนะครับแบบมันก็สู้ชีวิตดีนะอะไรเงี้ย นะครับ ผมก็โอ้เอาจริงๆก็ดีนะครับแบบแต่ว่าก็อยากให้แบบ บางทีไม่อยากให้สงสารมากบางทีก็ถ้าไม่ชอบก็เข้ามาชมได้นะครับ อะไรเงี้ยไม่ต้องซื้อน้องก็ได้ นะครับขอบคุณลูกค้า 1,000 ท่านนะครับ ที่มากดติดตามให้บอยนะครับ 1,100 ท่านนะครับ หลวงพ่อสุดเดี๋ยวอีกสัก2วันเนาะเดี๋ยวบอยเอามาลงคลิป นะครับขั้นๆกันไปก่อนนะครับ อันนี้เป็นเหรียญประเทศนะครับพี่ หลายๆท่านนะครับ ก็อยากได้กล้องใช้นะครับ ก็ซื้อ อันนี้ปี21นะครับ ซื้อเป็นนิคอนก็ได้ครับ หรือแคนนอนก็ได้ นะครับ สัก 300-400 เนี่ยครับพอกำลังดีนะครับ ไม่สูงจนเกินไปความคมเหมือนกันครับ คมเหมือนกัน อันนี้เป็นพระสังฆราช อันนี้บอยซื้อมา30บอยยกอย่างนี้บอยซื้อมาองค์นี้30บอยซื้อมาองค์นี้40นะครับ ถ้าบางทีผมจะแถมองค์ที่40ให้บางทีมันจะเข้าตัวนะครับ ก็เลยอยากจะแถมองค์ที่แบบ องค์เราได้มา30อะไรให้อย่างเงี้ยนะครับ เผื่อลูกค้า หยิบมา4เหรียญเลยแล้วเป็นเหรียญที่ราคาแบบเบียดเบียดตั้ง4องค์เลยบอกก็ เกรงใจอะแบบจะบอกเขายังไงดี องค์นี้มาแพงครับอะไรเงี้ยเหรอเราก็ใช้วิธีการขอบวก30 บาทลูกค้าบางท่านโอเคนะครับ ครับบางท่านโอเค เดี๋ยวผมขอบวกเพิ่มนิดหน่อยได้ไหมครับพอดีองค์นี้ก็ นะครับบอยได้มา สูงนิดนึงราคาเบียดเบียดนิดนึงอะไรเงี้ยลูกค้าบางท่านก็เข้าใจ คนเหนือคนใต้คนอีสาน คนภาคกลางครับลูกค้าบางทีพี่ๆที่มาอุดหนุนบ่อยเยอะ อันนี้เป็นหลวงพ่อผาเงานะครับ ก็ลูกค้าท่านใดเอาไปออกต่อก็ขอให้มีลูกค้าเยอะๆนะครับผมมีลูกค้าเยอะๆแล้วก็ขอบคุณมากที่มาอุดหนุน นะครับตลอดเลยที่เป็นผ่านมา แล้วก็อยู่ด้วยกันมา หลาย EP แล้วนะพี่เนาะ หลาย EP แล้วนะครับ อยู่ด้วยกันมาตลอดเลยนะครับ ติดในปี39ครับ อันนี้ติดลุงหน่อยๆ พรุ่งนี้ทำงานครับพี่ พรุ่งนี้ทำงานต่อครับ เพราะวันนี้คงนอนดึกนิดนึงนะครับ ยังไม่เสร็จงานนะครับพี่ ใครเป็นผู้นำครับใครเป็นผู้นำแล้วก็ ดูแลครอบครัวจะรู้ว่า เวลาเราทำอะไรคนเดียวเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะ หลงลืมๆนะครับวิ่งหน้าวิ่งหลัง นะครับ เหนื่อยก็ต้องสู้ครับพี่ เหนื่อยก็ต้องสู้บางที เราถอยไม่ได้ครับถอยแล้วล้ม โอเคประมาณนี้ครับหมดแล้วครับ ก็ ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีครับ นะครับผม เฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับ ก็ไม่มีอะไรจะให้นอกจากความอวยพร นะครับพี่ๆครับขอบคุณมากที่อยู่ด้วยกันมาหนาแน่นเลยนะครับ ขอตัวนอนนะครับพี่ๆครับลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีครับ สวัสดีนะครับ